เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กลับมาอยู่กันในเกม Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm 4 กันอีกเช่นเคยนะครับโดยนี้เนี่ยเรามาอยู่ในแสงอุตสาตัวต่อไปก็คือรียระนั่นเองโดยที่วันนี้เราจะมาเล่นกันในโหมดเดิมนะครับเป็นทัวร์นาเมนต์ 3-3 ไม่มีเงื่อนไขการต่อสู้นะครับแล้วก็บอทระดับยากสุดนั่นเองโอเคเราไปเลือกตัวกันเลย โอเคศัตรูตัวแรกที่เราจะเจอก็คืออุซุมากิ Naruto Let's go มา อุ้ย โดนไว้ก่อน Naruto คุง และระเบิดนิ้นเหนียว เฮ้ย โดนระเบิดนิ้นเหนียวไป โจมตีต่อเนื่อง อุ้ยขอโทษทีหลุด โอ้โห ทำไม โดนไปก่อน ตัวชื่ออะไรวะลืม โดนระเบิดนิ้นเหนียวอีกรอบนึง ระเบิดดินเหนียว เอา โดน เอาถ้าไม่ตายไม่โดน อีกรอบนึง โดนแน่ เอา จังหวะนี้ เฮ้ยแย่แล้วมันแปลงร่างเป็นสัตว์ห่างแล้ว แล้วทำไมล่ะ สัตว์ห่างแต่ก็โดนอันติได้โดนไว้ มาดิ ความรุนแรงระดับระเบิดมหันตภัย ชาร์จก่อน ตัวนี้ต้องเล่นระยะอย่าให้พลาด นี่ไง โดนก่อนหนึ่งที แล้วก็อันติโดนโอเคไม่โดน โดนเพื่อนก่อน แล้วก็ระเบิดโอเค โดนอันติอุ้ย โห timing งี้ เอ้าจังหวะพลาดก็โดน skill ระเบิดไป แล้วก็ โดนไปอีกทีนึง จังหวะนี้ต้อง ulti โดนไหมอ่ะเอ้า เอ้า ต่างคนต่างไม่โดน แล้วก็ระเบิด หมดแล้ว โดนอันติไปอีกทีนึงระเบิดนก เอ้าไม่โดน เฮ้ย เฮ้ย เอาดิ ระยะดีกว่า timing ดีกว่าระเบิดคลาสสิกเข้าไป จังหวะนี้ก็ชาร์จขึ้นมา มันเล่นกันในมุมที่ น่ากลัวด้วยแต่ก็ เอ้าไม่โดนเอาจังหวะทีเผลอ เฮ้ย ระเบิดนก เดี๋ยว ตีปกติก็ได้ ตีเอาหนีก่อน รู้จะให้ตีหรือไง โดน skill ไปคิโรวี จังหวะนี้ระเบิดอีกทีนึง Naruto ระเบิดนก เอา โชว์ไม่ตายภาษาให้เขาดู เป็นไงล่ะพิชา นี่แหละคือพลังของแสงอุษา โดนเข้าไป Naruto มังกรระเบิด บึ้ม คู่ต่อสู้ของเราคนต่อไปขอให้เจอคาคาชิ โอเคเป็นไปตามคาด เพื่อที่ให้เจอกาลาละ มา จังหวะนี้โดนระเบิดไปก่อน เฮ้ย ใจเย็นคาคาชิ เฮ้ยลืมไปโอ้โหคอมโบมันสั้นมาก โอ้โห วันนึงดิ ระเบิดไปก่อน วันนึงขอเวลาชาร์จ แล้วก็เอ้ยอย่าที่เผลอ แย่แล้ว เราต้อง โน โอ้โหโดนเป็นชุด ระเบิด อย่าให้เล่นอย่าให้เล่น แล้วก็ติ นี่ไงโดนไกล จะทำอะไร กระเด็นออกไปอ้าวคาชิ เราระเบิดตาย เราต้องอยู่ประชิดเลย อุ้ย อย่าให้เล่นเฮ้ยโอ้โห ระเบิดนก แล้วก็ช้าขึ้นมาก่อน เฮ้ย หนีก่อน ไอ้น้องหยุดก่อน ใจเย็น โอ้โหคาคาชิ สงสัยต้องมาจริงละ แปลงระเบิดแปลงร่าง มังกรระเบิด คุ้ม เอา มังกรระเบิด skill ระเบิดเอา ระเบิดนก ระเบิดอ๋อกดผิด ขอใช้ตะกร้าก่อน เอาระเบิดไปใช้เอาระเบิดไปหน่อย ระเบิดนก โอ้โห โดนไปทีนึงเฮ้ยทำไมไม่โดนวะ โอ้โหเกือบ งั้นตายเราขออีกทีได้ไหมล่ะพลังคาใจ โอ้โห ไม่น่าเล่นเลยโดนไกราตี แย่ละ ตาย แน่นอน โอ้โห แย่จัด แต่เรายังเหลือชีวิตยังไง เอ้า ทำอะไรไกล อุ้ย โดนอันติไปหน่อย เอ้าใครโดนก่อนล่ะ คนโดนก่อนโดนไปก่อนหนึ่งที ระเบิดไฟเอ้า ตายเฉย โอ้ยครับก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ก็ดีละก็มันพอสมควรนะครับเป็นตัวหนึ่งที่แบบเล่นระยะไกลแล้วแบบสนุกมากเอาไว้เจอกันใหม่ part หน้าแล้วกันนะครับไว้ผมจะเล่นตัวต่อไปก็ฝากติดตามแล้วกันไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ